สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมลูกค้าก็ได้ส่งแบงค์มาขายให้ครับ เป็นธนบัตรนะครับ ผมวันนี้ได้แต่ธนบัตรมาล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย น้องจะได้รุ่นไหนมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ของรัชกาลที่เก้าเนี่ยในยุคต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็นแบงค์หนึ่งบาทเนี่ยของรัชกาลที่แปดลายน้ำช้างสามเสียนก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาธนบัตรที่เราได้มาวันนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะเราเริ่มใบนี้เลยนะครับ ใบนี้นะครับเป็นธนบัตรแบงค์ห้าสิบสตางค์ลายไทยนะครับ เป็น ใบแรกของรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ อันนี้เป็นแบงค์ห้าสิบนะครับ ในรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ทำออกมาเป็นแบงค์ห้าสิบสตางค์นะครับ ก็คือของรัชกาลที่เก้าครับ รุ่นแรกเลยครับ ทางนักสะสมเนี่ย อย่างเช่นถ้าผมขายนะครับ ผมก็จะเรียกอีกชื่อว่าแบงค์ห้าสิบสตางค์ลายไทยนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็อีกรุ่นนะครับ อันนี้เลขสวยครับ เป็นแบงค์หนึ่งบาทครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ ใบนี้เนี่ยลายน้ำพานนะครับ ใบนี้มีโรยไหมด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ มีแบบแบบว่ามีโรยไหมแล้วก็แบบธรรมดาก็คือไม่มีโรยไหมนะครับ ปกติธนบัตรเราเนี่ยจะเป็นลายน้ำของ ลายน้ำแบบ พระเศียรพระเศียรของรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้เป็นธนบัตรยุคเก่าเดี๋ยวผมให้ชมลายน้ำครับ นี่ก็จะเป็นแบบธรรมดาครับ อันนี้เป็นลายน้ำเศียรนะครับ อันนี้อยู่ในซองด้วยกันสองใบครับ นี่สองใบ เดี๋ยวเราจะมาดูลายน้ำเศียรกันนะครับ หน้าและหลังเหมือนกันนะครับ ความต่างก็คือลายเซ็นนะครับ แล้วก็ลายน้ำนะครับ แล้วก็แบบธรรมดาไม่มีโรยไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูลายน้ำกันเลยครับ นี่ครับ ลายน้ำเศียรครับ นี่ปกติธนบัตรจะเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลายน้ำเศียร นี่ครับ ลายน้ำช้างสามเสียนนะครับ นี่เลย สวยงามมากครับ รุ่นนี้รัฐบาลสยามเลยนะครับ แล้วก็ใบถัดไปนะครับ เป็นแบงค์ห้าสิบแบบกระดาษนะครับ นี่ครับ นี่ แบบนี้ผมได้มาไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเม้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบกลับด้วยลิงก์นะครับผม คลิกลิงก์แล้วก็สั่งจองได้เลยนะครับ นี่ครับ แบงค์ห้าสิบสวยงามมากครับผม ท่านใดชอบเก็บสะสมนะครับ ผมเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ แบบนี้หายากมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวผมมา ลงให้ชมอีกนะครับ ว่าได้แบบไหนมาบ้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ